นะครับผมจะทำคลิปวิดีโอ YouTube ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ดูกันได้ชมกันนะครับ นี่เป็น เหรียญหลวง ปู่มหาศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ดูได้ชมกันเป็นพระใหม่ก็จริงอยู่แต่ดังมาเลยเถิดเทิงนะครับดังเหมือนกับสายฟ้าแลบนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า นะครับดูกันก่อนหรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องพระให้ดูนะครับดูอันนี้ก่อนนะครับ นะครับ ดู โชคเหนือเมฆนะครับ ใครมีเหรียญนี้ก็เป็น บุญบุญบารมีสูงส่งนะครับโชคเหนือเมฆ อยู่บนฟ้าเลยนะครับ โชคใหญ่นะครับ มีภาษาจีนสองข้างนะครับ เขียนภาษาไทยไว้ว่านะครับโอ้ผมก็อยากอ่านยากหน่อยนะครับเพราะว่าตัวหนังสือ เขียนเหมือนกับตัวจีนนะครับ อันนี้ ผมไม่ได้คัดออกมาก่อนนะครับขอให้โชคดี นะครับ ขอให้โชคดี นะครับ ภาษาจีนก็เขียนว่าขอให้โชคดีนะครับภาษาไทยก็ นะครับ อันนี้เจริญรุ่งเรืองนะครับเฟื่องฟุ้งนะครับ นะครับผมจะแกะด้านหลังออกให้ดูนะครับ ผมจะแกะกล่องเลยนะครับ เอาออกให้ดูดูดูพระเลยที่นี่นะครับ ดูพระเลยนะครับ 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 เนี่ยเห็นไหมครับ พูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ โชค เหนือเมฆนะครับ เหนือฟ้าเลยนะครับ ดูด้านดูด้านหลังเป็นคนจีนนะครับเป็นคนจีน ต่อโคตรจีนนะครับ เขียนข้างล่างว่าเขียนตัวไทยนะครับมันก็อ่านภาษาจีนไม่ได้นะครับ ยีกอ งงนะครับ ยีกองงนะครับ สวยไหมครับ งามจริงๆผ้าใหม่นะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลย ถ้าไม่ต้องการก็แล้วกันไปนะครับ อีกเหรียญต่อไปนะครับ มาจากที่เดียวกันนะครับ เป็นเหรียญพญาลีนะครับ อันนี้ก็มีโชคมีลาภเหมือนกันนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เหรียญนี้นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ดูด้านหลังสิครับ ด้านหลังอนุมานนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ หาดูได้ยาก ผมมีหลายเหรียญอยู่นะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่ง นะครับ นะครับ ถ้าต้องการโทรเลยนะครับ ทำ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับ ราคาแบ่งปันราคาไม่แพงนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ